ถ้าคุณเป็นดีไซเนอร์หรือผู้รับเหมาเนี่ยแล้วโดนเจ้าของบ้านถามว่าเฮ้ยคุณใช้ไม้อะไรใช้ไม้ดีหรือเปล่าในการทำบ้านของผมเนี่ย นี่เลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูสัญลักษณ์นี้ดีๆนะ HMR V313 จริงๆหลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าไม้ HMR V313 เนี่ยคืออะไรผมต้องอธิบายอย่างนี้ครับในฐานะของผมเองเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน built-in สำเร็จรูปจำหน่ายให้กับผู้รับเหมาและผู้ออกแบบนะครับสิ่งที่ผมทำอยู่เป็นประจำเลยนั่นคือการให้ความรู้สำหรับคนที่จะมาสั่งทำ built-in นะครับ ไม้ที่เราใช้เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2แบบนะฮะไม้แบบที่1เนี่ยเราเรียกว่าไม้ HMR E1 นะครับ โครงไม้เนี่ยเราจะใช้ไม้ยางพารานะครับตัว วัสดุของมันนะเราใช้ไม้ยางพาราทำอันนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นอย่างนี้ครับนี่ทำเป็นปิดผิวนี่ปิดผิวสวยๆแบบนี้นะฮะ ปิดผิวเมลามีนแบบนี้นะครับซึ่งอยู่ที่ว่าคุณชอบสีแบบไหน อันเนี้ยเรามีมากกว่า40สีเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเพียงพอในการที่จะเอามาทำ รังสรรค์งานออกแบบของคุณให้ดูสวยงามตามสิ่งที่คุณดีไซน์มาแล้วที่สำคัญผมบอกเลยนะครับว่างานปิดผิวเมลามีนของยี่ห้อนี้นะครับสามารถที่จะเลือกผนังลามิเนตลายเดียวกันเป๊ะๆเลยนี่นะฮะแบบที่1นะแบบที่2คือจะเป็นตัวนี้ครับมันจะเป็นไม้ HMR สีจะเขียวจะเข้มกว่านิดหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อแยกประเภทนะครับมันทำจากไม้ยูคาลิปตัส ตัวนี้เหมาะกับอะไรครับเหมาะกับการที่เราเอามาเซาะร่องทำสีพ่นแบบนี้ครับนี่ นะฮะนี่เราจะเซาะร่องจะเป็นลอนเว้าลอนตรงลอนนูนแล้วทำสีอันนี้เหมาะมากๆก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านแต่ถ้าคุณอยากจะได้โรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนได้มาตรฐานดีๆนะฮะ ต้องติดต่อที่ vsmodular เท่านั้นนะครับ